สวัสดีครับผมเป็นพี่น้องที่เคารพรักสู่ผู้สู่คนสำบายดีพี่น้องฝั่งลาวครับช่างอ้อม Official ครับพี่น้อง พอกันเสาร์วันที่สามสิบ ตุลาคมสองพันห้าร้อยหกสิบหกครับพี่น้องเข้าป่าหาเห็ดคือเก่านะครับเดี๋ยวไปลุ้นกันว่าสิหมานบ่ครับไป มาแล้วพี่แรกพี่น้องดอกแรกแหกหมาน จูมเห็ดกอแดง เนี่ยไปอ๋อครับพี่น้องอีกจูมหนึงครับ จูมงามๆเลยเห็ดกอกำลังออกพี่น้องเลย ไปต่อ อีกหนึ่งจูม สวยๆ เก็บเอาครับหนึ่งดอกโอ้ยงามๆเลยเห็ดเกาะ อ้าวเก็บต่อพี่น้องโอ้ย งามเลย ข้างหน้าก็มีครับ เห็ดกอ โอ้ยดูจูมมันพี่น้องเลยคุณนะ คักขนาดเลย เก็บเอาทีละดอก อีกสองครับ อืม งามพี่น้องหมานแล้วหมานแล้วเข้ามา นี่อีกดอกครับ ครับ เห็ดก่อกำลังออกพี่น้อง ไปต่อเลยครับ นั่นวะนี่ ไม่ใช่นี่หนึ่งดอกครับ เก็บเอาเนาะ สวยๆเลยพี่น้องเลย เก็บต่อครับพี่น้อง งามเลย ดอกงาม ไปต่อเก็บต่อครับ กำลังขึ้นเลย จุ่มกระไรครับ เก็บเลยครับหนึ่งจุ่ม ไปต่อครับ เก็บต่อครับจุ่มหนึ่ง อีกจุ่มหนึ่งอยู่นี่พี่น้องเนี่ย จุ่มงามเลย ไป เก็บต่อครับ กำลังงาม เก็บต่อครับพี่น้อง งามเลย จุ่มเห็ดเกาะ นี่นะจับต่อเลยเก็บต่อเลยพี่น้อง เก็บต่อเก็บต่อ ไปเก็บเอาครับ ดอกนี้เท่าแล้วไปเอาจูม จูมงามๆไปต่อครับข้างหน้า โอ้โห เก็บครับพี่น้องเห็นมาเนาะ งามครับ เก็บเอาครับ เห็ดเกาะนี่อีก งามเลยพี่น้องพุ่นนะ งามบ่ครับ เก็บไปเลย มากับมันแล้วพี่น้อง ไป เก็บต่อครับสองจุ่ม งาม ไป เก็บเอาครับ จูมั่วเถาแล้วบอ ไปต่อ ต่อพี่น้องเห็ดผึ้งหวานดอกหนึ่งครับ ดอกงามๆเลย เห็ดผึ้งหวาน เก็บต่อครับเห็ดผึ้งดังแห ใหญ่ๆเลยงามๆเลยครับพุ่นนะ งามคัก ไปหาต่อครับผม ครับพี่น้องต่อด้วยเห็ดผึ้งขมอืม ต่อด้วยเห็ดผึ้งขมพี่น้องเอ้ยไป เก็บต่อครับ สวยๆเลยไปต่อ เก็บต่อครับหนึ่งดอก อีกหนึ่งดอกครับ สวยๆเก็บต่อครับหนึ่งดอก ตัดขาเลยพี่น้อง จั่วเนี่ย ไปต่อ อีกหนึ่งดอกสวยๆอืม มาพี่น้องงาม เก็บต่อครับหนึ่งดอก ตัดขาก่อนครับพี่น้อง จั่ว งามๆอีกหนึ่งดอกพี่น้องงามๆเลยนะ ไปเก็บต่อครับหนึ่งดอก งามๆเลยไป เก็บต่อครับพี่น้องดอกบานใหญ่ๆเลยสองดอกคู่ ไปต่อครับ เก็บต่อครับหนึ่งดอก ไป อีกหนึ่งดอก ไป เก็บเอาครับพี่น้องดอกงามๆดอกงามๆอวบๆเลยไป เก็บเอาครับพี่น้องเก็บเอา ดอกงามๆ ไป ครับผมต่อเลย นะ อึ๊บ ไป เก็บครับพี่น้องเออ เก็บคอยมานี่พี่น้องปึ๊บอีกหนึ่งดอก ไปต่อครับ อึ๊บหนึ่งดอกวางไว้ก่อน เนี่ย เก็บต่อเลย นี่ดอกหนึ่ง เมื่อพี่น้องขึ้นอยู่นี่ ปึ๊บโอ้ขาหมดเนี่ย เก็บต่อครับ นี่อีกสองดอกครับ ไป เก็บต่อครับ หนึ่งดอกสวยๆเก็บต่ออีกสองดอกครับปึ๊บ อ่าพอได้เล็บอยู่พี่น้องเลย เก็บต่อครับสองดอก โอ้ยงามๆพี่น้อง ไปต่อเลยเก็บต่อครับพี่น้องดอกใหญ่ๆเลย โอ้ปุ่นโอ้ดอกใหญ่ครับ ไป เก็บต่อครับพี่น้องหนึ่งดอก งามๆเลย ไปต่อ ไปต่ออีกหนึ่งดอก งามๆโอ้ยหัวรุดปูนดอกหนึ่ง เดี๋ยวขอเอามาเก็บครับไปเบิ้งบองนี้ก่อน เก็บต่อครับพี่น้อง ปั๊บหนึ่งดอกโอ้ยเก็บหัวรุดดีเลย ไปข้างใน เก็บเอาครับพี่น้องหนึ่งดอกนี่บ่ ไปอีกดอกหนึ่ง มีสองดอก เท่านั้นเอง ไปต่อครับ เก็บต่อครับพี่น้องหนึ่งดอก งามเลย ไปต่อต่อครับหนึ่งดอก บนละดอกพี่น้องเอ้ยพอได้เลี่ยมอยู่ครับ เก็บต่อครับพี่น้องหนึ่งดอกใหญ่ๆ ไป เก็บต่อครับ หนึ่งดอก ไป ผลงานครับวันนี้ เห็ดยูคาก็ได้เครื่องถังพี่น้อง ตามมาด้วยเห็ดดินครับ เห็ดดินก็จะมีเห็ดกอกับเห็ดผึ่งด่างแหพี่น้อง อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามกดกระดิ่งกดการแจ้งเตือนผมด้วยเด้อครับ คลิปนี้ฝากไว้วันนี้ครับพบกันคลิปหน้าครับสวัสดีครับ